สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นดอก ดอกอะไรเอ่ยสวยมากเลย สวยมากเลยนะคะ ก็จะวายแล้วล่ะค่ะทุกคน ตอนช่วงนี้ เมื่อวานนี้ฝนก็จะตกแรงมากนะคะ ช่วงเย็นๆนะ แล้วก็จะตกกลางคืน แล้วก็ตกตอนนี้ก็ปะเปาะแปะแปะนะ เราก็ไม่รู้ว่าช่วงบ่าย จะมีฝนหรือเปล่านะคะ อันนี้พี่นี่ก็จะเดินแวะไปซื้อกระดาษ ห้องน้ำนะคะทุกคน ดอกไม้ก็จะ วายๆนะคะ เดี๋ยวจะ ดอกไม้ก็เริ่มหมดนะคะ ก็จะเหลือเป็นบางอย่าง แล้วก็ จะเริ่มออกผลิตลูกกันแล้วล่ะค่ะทุกคน นี่เขาก็จะเริ่มผลิตลูก ร่วงหมดแล้วนะ อีกหน่อยก็เราก็จะเห็นแต่สีเขียวนะ ก็จะเห็นดอกไม้บางชนิดนะคะ แต่ก็ไม่ได้โผล่แบบ เพราะดอกไม้ ไม่ออกเหมือนดอกไม้เออ ที่ไล่ๆกันออกนะคะฤดูใบไม้ผลิ ปีนี้ก็จะแปลกๆนะคะ เราก็จะไม่ค่อยได้เออ ได้แดดเท่าไหร่นะทุกคน ได้แต่ฝนกับความหนาวนะคะ เขาก็ดอกเขาก็ร่วงนะ เขาก็เริ่มออกลูกแล้ว ถ้ามองดีๆนะ ลูกเขาเล็กมากนะคะ มันก็จะหวานๆนะคะ หวานๆเหมือนลูกพุทรานะทุกคน เริ่มออก ก็เป็นของหลวงนะคะ ข้างๆทางนะทุกคน เริ่มออกลูกนะทุกคน มองดีๆนะ ตรงไหนเอ่ย ตรงไหนเอ่ย เออ พี่นี่ชอบ เวลามันสุกพี่นี่ชอบเก็บกินนะ มันหวานดี แต่ช่วงนี้มันก็จะเปรี้ยวๆฝาดๆนะคะ ไม่เปรี้ยว ก็เริ่มออกแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็ เดิน ก็จะมีพวก ผลไม้ ป่าอะไรพวกเนี้ย เห็นไหมทุกคน ถนนสายนี้นะคะ ตอน ตอนฤดูหนาวนะคะ ก็จะเห็นแต่กิ่งก้านนะคะ ตอนนี้พอ ช่วงนี้ก็ มี ใบนะก็จะดูสดชื่นหน่อยนะคะ ถนนสายนี้พี่นี่ก็จะไม่เอาลง ต่ำนะคะ เพราะมีรถคนนะจะเอาแวบแวบแวบไปเห็นนะคะ เนี่ยถนนสายนี้นะ แต่สายที่พี่จะเดินมาซื้อ ของตอนเช้าทุกเช้านะคะ อาจจะเป็นบรรยากาศ ยามเช้านะคะ แปดโมงเช้าของวันอาทิตย์นะคะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารในหมู่บ้านนะคะ ก็จะเปิดนะคะตอนเที่ยงนะคะ เปิดไม่ได้หยุดนะคะ แต่ตอนเช้านี้ ที่นี่ตื่นก่อนนะคะ ก็จะเป็นยามเช้าที่เงียบนะคะ นกเขาจะบินขึ้นหัว ร้องอ้ายอ้ายอ้าย นกตัวเมียนะคะ ก็จะร้องอ้ายอ้าย นกตัวผู้ก็จะอัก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  อันนี้พี่นี่ ก็มาทำคลิปสั้นๆนะคะ ตัวผึ้งนะ ตัวต่อนะคะ ก็จะบินมากินเกสรดอกไม้ พี่นี่ก็จะจับ กินเกสรดอกไม้ พี่นี่ทักทัดผม กลัวผึ้งมันบินมา กินเกสรดอกไม้ใต้หู พี่นี่ก็เลยรีบเอาออกนะทุกคน แตงโมนะคะทุกคน
Ulan bir kabak gördüm orada. Vallahi ara bir metre var.
Ya o kabak mıydı gönder? O kış kabak. O çok güzel. Onun kilosu kaç?
ทุกอย่างก็ไปทำการเวลานะทุกคน จบคลิปนี้นะคะทุกคน